เอาเลยครับก็สวัสดีนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาเล่นตัวละครนี้กันต่อนะครับ กับซันจินะครับ มาเลย เราจะเข้าร่วมต่อสู้ในสงครามกันนะฮะซันจินะครับ
オーダー承りました。
ซันจิก็ถูกบังคับให้แต่งงานนะฮะ มาดูครับว่าในเรื่องนี้จะเป็นยังไง
まだごねているのか。
ยังบ่นอยู่อีกเหรอ
我が気安く呼ぶな。
ลูกข้า อย่ามาเรียกพล่อยๆ
俺に親がいるとしても
ต่อให้เจ้าเป็นพ่อ
お前じゃねえよ。
แม่ก็ไม่ใช่ของแก
いや、
ไม่หรอกเลือดของข้าไหลเวียนในตัวเจ้า
私の血がお前にも流れている。
เจ้าเป็นองค์ชายอันดับสามแห่งอาณาจักรเกลมา
お前はジェ我がビンスモーク家がビッグマムと手を組めば、
หากตระกูลวินสโมกของเราร่วมมือกับบิ๊กมัมก็จะได้พลังมหาศาลไว้กับมือ
ぜそれにはシャーロット家と血縁を結ぶのが条件。
เงื่อนไขของการนั้นคือการเกี่ยวดองกับตระกูลชาลอต
だが
แต่ข้ามอบลูก
大切な息子たちをあのイカれたババアのところにはやれん。
ชายคนสำคัญให้ยายเฒ่าเสียสตินั่นไม่ได้หรอก
そこで思い出したんだ。
แล้วข้าก็นึกขึ้นมาได้ว่ายังมีไอ้ห่วยอยู่อีกคนหนึ่งซันจิ
もう一人出来損ないがいたと。
เป็นแค่เครื่องสังเวย
サンジ、
ข้าไม่เคยคิดสักนิด
お前は生贄、息子だなんて。
ว่าจะเป็นลูกชาย
お前が海賊をやってると聞いたとき、
ตอนที่ได้ยินว่าแกเป็นโจรสลัด
出来損ないのお前も少しはマシに成長。
ก็คิดอยู่หรอกว่าไอ้ห่วยอย่างแกจะเติบโตบ้างแล้ว
相変わらずでがっかりだ。
แล้วก็น่าผิดหวังเหมือนเดิม เป็นความอัปยศของตระกูลมิสโมก
ビンスモーク家の。
それに所属することが俺にとっての恥なんだよ。
การเป็นส่วนหนึ่งของตระกูลเป็นความอับอายของฉัน ทุกอย่าง
お前たちの全てが
ของพวกนายมันขัดแย้งกับความคิดของฉัน
俺の思想に反する。やれやれ。
แหม ได้ชวนจากชายคนผู้นี้หรือซันจิ
それはこの男の影響か、サンジ。
บาเลติเอ แห่งอีสบู
イーストブルーのバラティ。
ได้ยินว่าเคยอยู่ที่ร้านอาหารเจ้านี้สินะ
え？
เอ๊ะ
まあ、
ก่อนนะ
お前が言うことを聞かなかった最悪の場合
ในกรณีที่ร้ายสุด ที่เจ้านั้นไม่ยอมรับฟังข้า
だ。
ก็จะใช้คำขู่ทำนองว่าหัวของเจ้าจะหลุดออกจากบ่าก็ได้นะ
そいつの首が飛んでもいいのか。
เออ
抵抗せず、
เลิกต่อต้านถอดใจพรรคพวก
仲間を諦め、
ยอมรับการแต่งงานซะ และทุกอย่างก็จะคลี่คลายไปดิ
結婚を受け入れろ。
โดนพ่อบังคับเนี่ย อี
しかしまだのたれ死んでなかったとはな。
แต่ที่ยังไม่ได้ไปนอนตายข้างถนนก็นี่ก็ดีแล้ว
落ちこぼれのくせして悪運だけは強えようだ。
เป็นแค่พวกที่แพ้แท้ๆ ดูเหมือนจะดวงแข็งกับโชคร้ายนะ
うせえ。
โอ้โหเว้ย
おかえり、サンジ。
ยินดีต้อนรับกลับมานะซานเจ กลับมายังตระกูลมิสโมของพวกเรา
我らがビンスモーク。
楽しみだな。
น่าสนุก
またお前と暮らせるなんて。
ได้อยู่แล้ว นายอีกครั้งเนี่ยนะ
そうだ。
จริงด้วย
また昔みたいに遊んでやるよ。
มาเล่นกันเหมือนสมัยก่อนดิไอ้ห่วย ฮ่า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 
ああ、望むところだ。
อ่า ฉันก็ต้องการอยู่เหมือนกันมาเลยเจ้าสาเร็ว
来いよ、クズども。
ฉันจะเป็นคู่มือให้เอง
あい。
เอาว่ะ ซันจิท้าบวกว่ะ เอาเว้ย มาเลย
俺たちのヒエラルキー、今一度確認しておかねえとな、
ซันจิ มาเลยนี่ ดูท่าซันจิขั้นโหดอืม อืมอืม
サンジ。
อืม อืม กระทืบแหลก อะไร
ヒエラルキーとか言ってる時点で話にならねえんだよ。
อะไร เอาดิ เอาดิเออ ไหนวะ อืม มาดิ มาดิ นี่ไง เอาดิ เดี๋ยวท่ากระทืบของซันจิเขาให้ ไอ้พวกอ่อนทั้งหลาย จะมาห้าวกับพี่นะน้อง แต่ว่า อะไร อะไร มา มา มาดิ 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 นี่ไง ไม้ตาย ท่ากระโดด กระทืบ อะไรครับ
見てねえで俺を
น้องสาวเหรอ พี่สาวพี่สาวของซันจิเหรออืมอืม มาเลยอะไรครับห้าวเหรอนี่ไงแม่งไปไหนวะ
なかなか楽しくなってきたようね。
เอาเลย ซันจิผู้เหมาะต่อสู้กับบนอากาศเว้ย ย่อย่อกระทืบโอ้โหซันจิแม่ง แม่งเดินชมจันทร์ว่ะ โคตรโหดเลยว่ะเฮ้ยซันจิแม่งโหดจริงเว้ยเพื่อนๆ เฮ้ยอย่าไฟดูดกู
見せてちょうだい。
โดนชมจันทร์ของซันจิแม่งโหดจัด โอ้ ได้เลยนี่ ฮ่าโดนกระทืบหมาหมู่แบบนี้ก็ไม่รอดบอกแค่นี้ อะไรครับอะไรครับ พวกเองมันกระจอกเว้ยจะมากระทืบกับข้า
これがあのサンジ。
เอาเด้อัดไม่ตายแบบรัวๆแปลงร่างขอแอครอหน่อยนี่เดอทมจัน ย่อย่อย่อนี่ไงไปไหนครับไปไหนครับตัวอ่อนนะตัวอ่อนโอ้ยโอ้ยโอ้ยชิบหายละ นี่ไงโอ้ อาจิแม่งโหดว่ะเฮ้ยแม่งไอพวกนี้มันคนตีนมาก นี่ไง หายละ มันจะตายอยู่แล้วตัวนั้นอ่ะเพื่อนอ่ะพี่ชายอ่ะ ขอต่อย มานี่เด้เจอเลยบนอากาศก็ กระโดดเหยียบกระทืบดองไปเด ไหนวะ ยังไม่จบเหรอ
図に乗るなよ。
เอาเด้
損ない。
นี่ไงเตะกระทืบ เตะไม่โดนเอ้ยโอ้ยโดนไฟช็อตนะฮะ ผมโดนไฟช็อตเมื่อกี้นี่ ไหนวะมันไม่ทันไม่โดน เอ้ย นี่ไงกระทืบย่อ อือเอ้ยเอ้ย ย่ออืมย่อ ซันจิแม่ง combo โหดว่ะชอบมากนะถ้า combo ซันจิเนี่ย ดูดิ ถ้ามึงลอยกลางอากาศใสไม่ตาย โดนทมจันกระทืบลงพื้น เป็นไงน้อง อะไรครับอะไรอะไรอะไร ฮะไอกระจอกทั้งหลายอืม มานี่เดี๋ย ไหนวะไหนวะ ไม่เฮ้ยไม่โดนเลยมันกระเด้งไปไกลเกิน ไอ้น้องมาเด้ไอ้น้องไอ้น้องมาเด้ มาเก็บเลือดตรงนี้ด้วยเป็นไง มาแล้วเว้ย นี่เหรอพี่ชายเหรอพี่ชายเหรอเฮ้ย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 
多数弱者の
นี่ไงกระทืบปะ อะไรอะไรครับพี่ชาย
昔からお前の言うことは理解できない。
พี่ชายอะไรของพี่ชายเนี่ยฮะ อืมอืมใส่ไม่ตาย
王には
กระโดดขึ้นฟ้ากระทืบลงมายัดดินมันโดนเปล่าวะเนี่ยเหมือนไม่โดนเลย เฮ้ยโอ้โหแม่งตัดไม่ตายเกินไปเปล่า นี่ไงเอาเด้เอาเด้ ลอยได้เว้ย ผมไม่ต้องใช้พลังพิเศษจากพวกเองด้วย
一時、
อันนี้ไงอัดเข้าไป
まずはやらせてみたら？
นี่ไงโอ้ย
見てるのも面白そうじゃない。
แม่งกระเด้งไฟฟ้าช็อตว่ะ เป็นพลังซุปเปอร์ไซย่าต่อหน้าพวกพี่ชายทั้งหลาย
そうだな。まずは余興だ。
โอ้โห เป็นไงแอคหล่อ โดดมาเลยมาเลยเออเออเออต่อเนื่อง
なんそんなに俺とも遊びたいのか。
เอ้ย นี่เจอท่านี้โคตรโหด
いいだろう。
กดคลิกซ้ายคลิกขวานะฮะแล้วก็มันจะนี่นะฮะ
お望み通り相手してやる。
ไหนวะ มัวแต่ มัวแต่เอ้ย แม่งเอ้ย ไหนวะ นี่ไงนี่ไงนี่ไง ไปไหนวะ จะกดไม่ตายโอเคได้ละ ต้นตีน สับหมูหมูสับ เดี๋ยวจะจีบเป็นพ่อครัวแล้วตั้งชื่อแบบนี้เป็นมั่วๆเนี่ย เอา ยังไม่แพ้เหรอเอ้ย มาเลยตัวแสบ นี่ไง ยังเหลือเอ็กตัวหนึ่งใช่ไหม เอาเดี๋ยวรอขึ้นมา นี่ไง ชาร์จแรงๆแล้วก็ กระทืบ โย่ เออ เออ แม่งเอ้ย ไม่โดน อะไรครับอะไรครับ มาเลยมาเลย
ハエど皮膚も盾にならず、
โย่ใส่ไม่ตายด้วยตรงนี้
のプライドもなく
เอาละโดนแล้วจังหวะนี้นี่
精神の静寂。そんなお前が
นี่โดนต่อ
勝てるはずがない。
ต่อเนื่องครับยัดยัดโอ้ย
よ、サンジ。
เอ
格の違いを見せてやる。
อแม่งเบ่งพลังเหรอเบ่งพลังกูก็เบ่งได้เป็นไงเป็นไงเดินชมจันทร์แล้ว อยู่บริการโอ้ยชิบหาย โอ้ ไหนวะ มาเนี่ย ไปไหนอะ ไปไหนอะ ไปไหนอะไอ้น้อง ไหนวะ แม่งเอ้ย ไปไหนของเองเนี่ยนี่ใส่ไม่ตายก่อนเลย ขอปิดฉากได้ไหมตรงนี้ นี่มันเหมือนไม่โดนเลยว่ะเพื่อนๆ ก็เซ็งเลยว่ะ ไอ้ถ้าไม่ตายไม่โดนอย่างเงี้ยอ้าวเฮ้ย ผมกระเด้ง ไปชนขอบรั้วนะฮะกระเด้งเลย
お前が何をしようと無駄だ。
เด้งปะเด้งปะเฮ้ยไม่เด้งเว้ย
失敗作。
อะไรยังไม่ตายเหรอ มาฟื้นสติแล้วว่ะ ฟื้นสติได้ไงอ่ะ บ้าเอ้ย คิดอะไรเนี่ย จู่ๆก็สติกลับมาอืม
この程度か？
แค่นี้เองเหรอ เออเออ
サンジ、
ซันจิอย่าลืมว่าแกมีตัวประกันอยู่
お前には人質がいることを忘れるな。
ถ้าตอบตอบตอบโต้ไปมากกว่านี้เลือดจะนองอีทปูเอานะเฮ้อ
これ以上反撃すれば。
บักจีบอกโดนซ้อมฟรีนะฮะบักจี
ったく、
บาทิปเป็นแค่ซันจิอย่าได้ใจไปหน่อยเลย
サンジの分際で調
やはりお前は
แกก็เป็นอย่างไอ้ห่วยจริงๆนั่นแหละซันจิหมดสนุกแล้ว
出来損ないのままだな、サンジ。
เออเบอร์หนึ่งทำเป็นแอค สามหนึ่งโถ่เอ้ย
手ひどくやられたわね、
โดนเล่นงานซะสะบัดสะบอมเลยนะซันจิ
サンジ。なぜ戻ってきたの？
เรจูกลับมาอีกทำไม มายังสถานที่ที่ไม่อยาก
二度と思い出したくもない場所へ。
แม้แต่นึกถึงนะนะ
せっかくじゅうさんねんまえ、
ฉันอุตส่าห์ปล่อยให้นายหนีไปอีทบูเมื่อสิบสามปีก่อนแล้วแท้ๆในเมื่อกลับมาเอา
イーストブルーで逃がした後、自分からさあ、ホールケーキシャトーで結納が執り行われるわ。
เอาละพิธีมั่นจะจะเกิดขึ้นปราสาทโฮเค้กรีบไปเตรียมตัวซะ พี่สาวที่แสนดีเฮ้ยได้เอสว่ะโหดจัด โอเค จบเป็นที่เรียบร้อยนะฮะศึกตัดสินนะฮะแสนเศร้าของลูฟี่กับซันจิจะเกิดขึ้นในภาคหน้าครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับก็ขอบคุณมากนะครับที่เพื่อนๆติดตามไปรับชมนะฮะก็สนุกสนานกันเลยนะครับก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะช่วงนี้อาจจะลงคลิป บ่อยนะครับของลูฟี่นะฮะคลิปเนี้ยของเกมเนี้ยเพราะว่าเดี๋ยวผมจะมีการขยับเขยื้อนบ้านอะไรเงี้ยนะฮะต้อง ขอบอกเพื่อนๆไว้ก่อนนะฮะสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับแล้วเจอกันนะครับ